นอกจากนี้ความนิยมยกย่องของเราต่อพระจริยาของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีผู้ไม่ได้ออกพระโอษฐ์สอนเราซึ่งเกิดขึ้นมาภายหลังแม้สักคำเดียวแต่จากความเสียสละอันสูงส่งความไม่ยอมถอยหลังให้แก่ความยากลำบากนั้น ช่างมีคุณค่าประทับใจยิ่งกว่าการสอน ด้วยวาจาเสียอีกใครเล่าจะรู้ว่า เราระลึกถึงพระจริยาอันสูงส่งนั้น ด้วยน้ำตาด้วยความรู้สึกนิยมชื่นชมและอยากประกาศให้เป็นที่รู้กันทั่วไปว่าแม้เหตุการณ์นั้นจะล่วงเลยมาแล้ว หลายพันปีแต่ก็ยังดูสดใหม่ ยังจูงใจให้เราอยากก้มลงกราบแสดงความคารวะอยู่ตลอดเวลาการเสียสละทรัพย์ สินส่วนพระองค์การที่ทรงต่อสู้กับความยากลำบากตรากตรำทั้งที่ทรงเป็นสตรีผู้สูงอายุเคยเสวยสุขารมณ์ในปราสาทราชวังมาแล้วนั้น ทำให้เราอดยิ้มเยาะตนเองไม่ได้ ยิ้มเยาะที่บางครั้งเสียสละอะไรไปเพียงเล็กน้อยก็ตีราคาความเสียสละนั้นเสียสูงลิบหรือเร่งวันเร่งคืนคอยทวงผลแห่งความเสียสละนั้นอย่างเอาเป็นเอาตาย จากนั้นพระอานทเจ้าก็กราบทูลขอพระพุทธานุญาตอีกพระบรมศาสดาก็ตรัสตอบในทำนองเดิม ถึง3 ครั้งอาจจะเป็นไปได้ว่าทรงต้องการให้พระเถระแสดงเหตุผลในการขอด้วยไม่ใช่ยืนกรานขออยู่เพียงอย่างเดียวเช่นนี้โดยไม่แสดงเหตุผลหรือไม่เปลี่ยนแปลงคำขอนั้นให้มีน้ำหนักขึ้นเป็นการสั่งสอนถึงวิธีขออนุญาตเรื่องใดๆว่าควรจะต้องชี้ถึงเหตุและผลให้กระจ่างชัดด้วยพระเถระเจ้าเฉลียวพระทัยถึงเรื่องนี้จึงได้กราบทูลถามขึ้นว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสตรีที่ออกบวชแล้วควรจะบรรลุมรรคผลได้หรือไม่พระบรมศาสดาตรัสตอบว่า ดูก่อนอานนท์ ควร จะบรรลุได้พระอานนท์ถามต่อว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญถ้าอย่างนั้น ก็ขอได้โปรดประทานพระพุทธานุญาต ให้สตรีได้ประพฤติพรหมจรรย์ในพระธรรมวินัยนี้เถิดจะได้เป็นการโปรดพระมาชาเจ้าผู้ทรงมีพระคุณูปการอันล้นเหลือในพระตถาคตเจ้ามาตั้งแต่อดีตกาลหลังจากนั้นพระบรมศาสดาทรงพิจารณาถึงความเหมาะสมแห่งกาลเวลาและความเหมาะสมแห่งเหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วจึงตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ถ้าพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีจะทรงรับครุธรรม8ประการไว้ปฏิบัติได้ ในฐานะเป็นธรรมที่ทรงเคารพสักการะไม่ล่วงละเมิดจนตลอดชีวิตได้การรับเอาครุธรรม 8 ประการไว้ปฏิบัติได้ก็จงเป็นการอุปสมบทของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีเถิด พระบรมศาสดาทรงชี้แจงครุธรรมทั้ง 8 ประการ ซึ่งเท่ากับเป็นเงื่อนไข ในการประทานพระพุทธานุญาตให้สตรีมีโอกาสประพฤติพรตพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนาให้พระอันเทรเจ้าทรงจำไว้แล้วก็เสด็จเข้าสู่ที่ประทับส่วนพระองค์พระอานนท์รีบกลับมาแจ้งข่าวแด่พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมทั้งทูลชี้แจงถึงเงื่อนไขต่างๆ 8 ประการที่เรียกว่าครุธรรม โดยที่ท่วนข่าวนั้นเปรียบได้กับทิพยวารีที่มาชโลมพระฤทัยของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีทรงยิ้มแย้มทั้งที่ยังมีคราบ น้ำพระเนตรทรงแสดงความชื่นชมโสมนัสพลางทูลพระอานนท์ว่าข้าแต่พระอานนท์ผู้เจริญป้าขอรับครุธรรม 8 ประการนี้ไว้ปฏิบัติตามจะไม่ล่วงละเมิดตลอดชีวิตครุธรรม 8 ประการนี้ป้าจะถือเสมือนเป็นพวงมาและยศออกไม้สดเช่นดอกอุบลหรือดอกมะลิอันควรประดิษฐานไว้บนเศียรเกล้าด้วยความชื่นชมอย่างแท้จริงแท้จริงข่าวการเสด็จออกประพฤติพรอาจารย์ของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพระอัครมเหสีแง่ง พระเจ้าสุทโธนะไม่ใช่ข่าวเล็กน้อยแต่เป็นข่าวที่น่าประทับใจน่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอันมาก เพราะแสดงถึงพระฤทัยที่มุ่งสันติสุขอย่างแท้จริง ทางแคว้นวัชชีมีผู้ทราบล่วงหน้ามาแล้ว หลายวันก่อนที่จะเสด็จถึงแม้ในอมสภาคณะกษัตริย์อัมมาก็ทรงทราบ และได้ทรงปรึกษาหารือกันว่าจะถวายความสะดวก และอารักขาให้สมพระเกียรติแห่งพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีผู้เป็นขัตติยานีอย่างไรดีแต่ในที่สุด เมื่อพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีได้เสด็จเข้าสู่เขตวัดชี โดยมีพ่อค้าล่วงเดินทางดักหน้ามาก่อนทั้งยังมีคณะพ่อค้าอีกพวกหนึ่งคุมขบวนขายสินค้าตามหลังมาอีก คณะกษัตริย์อัมมาก็ทรงทราบทันทีว่าทางกรุงเวสลีไม่ต้องทำอะไร เพราะทางพระเจ้าเนรยาทรงจัดเสร็จเรียบร้อยแล้วมีเรื่องที่ พูดกันอยู่บ้างก็คือคำสรรเสริญกษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งกรุงกบิลพัสว่า มีพระปรีชาฉลาดเฉลียวหลักแหลม และทรงบำเพ็ญญาติธรรมได้อย่างน่าชื่นชมแต่จะว่าทางกรุงเวสลีจะไม่ดำเนินการอะไรเลยก็ไม่เชิงเช่นนั้นเพราะมีข่าวแจ้งให้มหาประชาชนทราบว่าเจ้านายฝ่ายในแห่งกรุงกบิลพัสทรงครองกาสาวพัสกำลังเสด็จพอร้อมด้วยบริวารเพื่อมาเฝ้าพระบรมศาสดาขอให้ผู้พบเห็นแสดงความคารวะและแสดงน้ำใจอันดีงามของชาววัดชีเพียงข่าวนี้แพร่หลายไปชาวบ้านทั้งปวงในทางที่เสด็จผ่านก็ออกมาแสดงคารวะและถวายภิกษาหารเมื่อถึงเวลาอาหารอย่าง กับข้างเศรษฐีแห่งกรุงเวสลีบางคนสดับตรับฟังข่าวนี้ ด้วยความคิดไกลออกไปถึงการถวายความสะดวกเรื่องเสนาสนะที่อยู่อาศัย จึงในวันนั้นพอมีข่าวว่าพระบรมศาสดาทรงอนุญาตการอุปสมบทเป็นภิกษุณีแน่นอนแล้ว แต่มีเงื่อนไขว่านางภิกษุณีจะต้องจำพรรษาหรือพำนักในเขตที่พระภิกษุสงฆ์พอจะดูแลได้กล่าวคือในอาวาสเดียวกับพระภิกษุสงฆ์เป็นแต่มีขอบเขตเป็นสัดเป็นส่วนไม่ปะปนกันพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมียังไม่ต้องทรงพระดำริอะไรมากเพียงทรงพักผ่อนที่ร่มไม้ใกล้ป่ามหาวันไม่นานเลยก็ทรงได้ข่าวว่าคนของเศรษฐีกำลังสร้างที่อยู่อาศัย แบบบรรณศาลาคือกุฏิมุงด้วยหญ้ามากพอที่จะทำให้ภิกษุณีทุกรูปจะเข้าพำนักอาศัยได้ในยามราตรีโดยมีรอบรั้วขอบชิดมีน้ำสะอาด ให้ใช้ทั้งบริโภคและอุปโภคและสิ่งก่อสร้างอันจำเป็นอื่นๆ แล้วว่าเสร็จ ในเย็นวันนั้นดูๆก็เหมือนเป็นของเนรมิตอันเกิดจากกุศลกรรมของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีแต่ดูๆก็เหมือนเป็นคำตอบหรือคำสอนใจทุกคนว่าขึ้นชื่อว่าความดีแล้วย่อมมีอำนาจมีสิ่งวิเศษ ในตัวที่จะอุปถัมภ์ค้ำชูผู้บำเพ็ญด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้ได้รับความสุขความเจริญอยู่เสมอแม้จะทรงเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในระหว่างทางแม้พระบาทที่บวม ระบมจะยังส่งทุกขเวทนาให้รบกวนพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีพร้อมด้วยพระธิดาและนางพระกำนัลผู้บัดนี้ได้ชื่อว่าประสบความสำเร็จแห่งสิ่งที่มุ่งหมายชั้นแรกแล้วแต่ความปลอดโปร่งคลายกังวลและความรู้สึกว่าไม่ได้เหนื่อยแรงเปล่าก็เปรียบได้กับโอสถทิพย์ที่ช่วยให้ท่านผู้ทรงศีลเหล่านั้นนิทราได้เต็มตื่นจนกระทั่งเสียงไก่ป่าขันบอกเวลาจวนรุ่งแจ้งของวันใหม่ชีวิตในป่าไม่มีสิ่งงอประดิษฐ์สวยงามแต่มีธรรมชาติ เช่นพฤกษาลดาวัลย์และสัตว์ป่าทำให้ท่านผู้เคยอยู่ในราชสำนักได้ประสบความสดชื่นอย่างใหม่ ที่ง่ายๆและเบาสบายไม่มีเรื่อง วุ่นวายโกลาหลเป็นชีวิตที่ดูเพียงผิวเผินก็คล้ายไม่มีความหมายใดๆไม่สนุกสนานร่าเริงแต่ก็เปรียบได้กับมีแสงสว่างจุดไว้ภายในจิตใจมีความสงบเยือกเย็นมีความสว่างไสวภายในพร้อมที่จะช่วยปลอบโยนผู้กลัดกลุ้มรุ่มร้อนทั้งหลายว่าที่ต่างคนดิ้นรนเกลือกกลิ้งอยู่ในความทุกข์มีหน้าดำคร่ำเครียดด้วยเรื่องราวต่างๆไม่รู้แล้วนั้น ไม่ใช่ว่าความทุกข์มันวีงอและคุกคามก่อความเดือดร้อนให้เสมอไปบางครั้งก็เห็นได้ชัดทีเดียวว่าตัวผู้ทุกข์ร้อนนั้น เองเป็นผู้หาเชื้อเพลิงมาสุมตนแล้ว ก็ก่อไฟเผาพลางร้องเรียกหาที่พึ่ง หรือ กระเสือกกระสนหนีความเร่าร้อนนั้น เพราะไม่รู้ว่าจะดับไฟนั้นได้อย่างไร ถ้าเขารู้ว่าพระบรมศาสดาได้ทรงชี้ทางให้ดับความเร่าร้อนนั้น โดยวิธีง่ายๆ คือลดความทะยานอยากรุนแรงลงเสียหัดปล่อยวางในจิตใจบ้าง ไม่แบกเรื่องราวต่างๆไว้มาก จนเกินไปความเบาสบายก็จะเกิดขึ้นบ้างตามสมควรแก่การปล่อยวางแล้ว เขาก็จะรู้ด้วยตนเองว่าวิธีแก้ความทุกข์ความเดือดร้อนดูก็ไม่ยากเย็นนักเพียงแค่เขาทิ้งความยึดถือทั้งหลายความแบกหาม ในจิตใจเสียบ้างเท่านั้น ก็ไม่ต้องไปแก้ที่อื่น ไม่ต้องไปลงโทษโชคร้ายเคราะห์ร้ายอะไร เลยการริเริ่มของ พระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีในเรื่องการประดิษฐานภิกษุณีได้ส่งผลสะท้อนไปไกล เพราะทำให้เกิดพระอรหันต์ในฝ่ายภิกษุณีเป็นอันมากภิกษุณีผู้เคยดำรงตำแหน่งอัครมเหสีนั้น นอกจากพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีแล้ว ภายหลังมีอีกพระองค์หนึ่งคือพระนางเจ้าเขมาพระอัครมเหสีแห่ง พระเจ้าพิมพิสารเจ้าแคว้นแห่งมคธครั้งแรกทรงหลีกเลี่ยงการสดับพระธรรมเทศนาเพราะทรงเข้าพระทัยว่าพระตถาคตเจ้าทรงสั่งสอน ให้เห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของร่างกายและจิตใจพระนางเจ้าเขมาทรงมีพระชวีวันงดงามยากที่จะหาสตรีใด เท่าเทียมไฉนจะทรงพอพระฤทัยใน สดับคาถาอันชี้ให้เห็นความไม่เป็นแก่นสารของความงามนั้น แต่ด้วยพระปรีชาของพระเจ้าพิมพิสารอริยสาวกผู้ใคร่จะให้พระนางเจ้าเขมาได้ทรงดื่มอมฤตธรรมบ้าง จึงทรงหาวิธีให้พระนางเจ้าเขมาได้สดับพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา พระนางเจ้าเขมาทรงมีพระอุปนิสัยในทางธรรมแก่กล้าแล้ว เมื่อได้สดับพระพุทธโอวาทชี้แจ้ง แจ่มชัดเหมือนนำภาพมาตั้งให้เห็นข้างหน้าก็ทรงได้ปัญญาชั้นสูงงอสำเร็จ เป็นพระอรหันต์ทรงขออนุญาตพระราชสวามีทรงออกผนวชในภิกษุณี และได้รับการยกย่องเป็นพระอัครสาวิกาผู้เป็นเลิศทางมีปัญญามาก เช่นเดียวกันกับการที่ พระสารีบุตรเถระเจ้าได้รับการยกย่องเป็นพระอัครสาวกผู้เป็นเลิศทางมีปัญญามาก เช่นนี้นอกจากนี้พระนางอมรตีพระธิดาของพระนางเจ้ามหาประชาบดีโคตมีก็เช่นเดียวกันแม้จะทรงติดตามพระมารดาทรงออกกับผนวชด้วยทรงมีความเป็นห่วงว่าจะทรงประสบกับความยากลำบากแต่ก็ไม่ทรงพอพระฤทัยที่จะสดับพระธรรมเทศนาที่ชี้ถึงความไม่เป็นแก่นสารแห่งความงามเลย เพราะใครๆก็รู้กันทั่วไปว่า พระนางมีพระรูปโฉมเล่อเล่อเช่นเดียวกันกับเจ้าหญิง ผู้เป็นพระชายาแห่งพระอมวตาผู้เป็นพระเชษฐาแม้จะทรงบ่ายเบี่ยงหลบซ่อนอย่างไรก็ตามพระบรมศาสดาก็ ทรงหาโอกาสแสดงธรรมโปรดจนได้กล่าวคือคราหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จไปฟังธรรมร่วมหันกับนางภิกษุณีทั้งหลายทรงเลือกอาสนะที่อยู่มุมสุด เพื่อไม่ให้พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงเป็นพระเชษฐาร่วมพระราชบิดาทอดพระเนตรเห็นแต่การแสดงธรรมในวันนั้น พระนางอมรตีกลับทรงรู้สึกว่าเป็นการรับสั่งกับพระนางพียงพระองค์เดียวแท้ๆชัดเจนแจ่มแจ้งประกอบด้วยเหตุผลจนเหมือนนำของจริงมาตั้งให้เห็นเฉพาะพระพักตร์พระนางก็ได้ปัญญาชั้นสูงสำเร็จ เป็นพระอรหันต์อีกพระองค์หนึ่ง ต่อมาทรงมีความชำนาญในการเข้าฌานมากเป็นพิเศษ จึงทรงได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดา